มันมาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
มีอะไรครับ Taxi มาทำอะไรทางนี้ครับ
เปล่า อ๋อมาส่งละส่งของเสร็จแล้วครับผมกำลังจะไปครับพี่ มีอะไรครับพวกพี่ชายอ่ะ
อยากมีไหมล่ะครับ
อ๋อไม่ครับไม่ครับไม่ครับพี่กินข้าวกินอาหารกันยังครับเนี่ย
มีไหมล่ะมาแบ่งบ้างดิ
ไอ้ตอสตัวพี่บักว่ะมึงไปปล้นรถเข้ามาปะเนี่ย
มีครับ ไม่ได้ปล้นครับพี่ตัวพี่อยู่ไหนอ่ะ
บักเดี๋ยวออกใหม่แป๊บนึง
เดี๋ยวรอ
แป๊บนึง
อ๋อมากับพี่เปานี่เอง
อ๋อครับ
ไหนอะมีอะไรมาแบ่งบ้างอะ
แล้ว แล้วมีอะไรหรือเปล่าอะครับ
อยากมีปะล่ะครับ
ไม่พี่อะอยากกินอะไรหรือเปล่ามีอะไรไหม
มีมาม่าเนื้อมีไหนอะ
ผมมีมาม่าครับ
มีปงมีมีดมีปืนไม่อยากกินนั้นอะ
โหพี่ผม
มีปะ มีปะ
ครับมีครับพี่ชายจะเอาอะไรอ่ะ
ว่างปะว่างปะ
มึงอ่ะหยอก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 ครับ
Taxi นี่ว่างปะ
คิดถึงต๊อดติจังเลย
ครับ
Taxi นี่ว่างไหม
มีเนื้อมีมาม่าแบบไม่สุกพี่เอาไปแดกเอาไปกินทานได้ไหมครับพี่
ไม่ Taxi อะว่างเปล่า
เอาไปกินทาน
ครับพี่อ๋อ
ไปด้วยไปด้วย
ไปไหนครับพี่
อยากไปไหนก็ไป
ไปเรื่อยๆอ่ะได้ปะ
เรื่อยๆอะ
แต่
พาไปไหนก็ได้เรื่อยๆไปด้วยคนอะอยากไปรับด้วยคน
ผมต้องไปรับงานนะครับพี่ชาย ไม่ได้ครับพี่ผมอ๋อ
ไหนที่เนี่ยที่ก็ว่างอยู่ตั้งหนึ่งที่เนี่ยไปรับดิ
ไม่ใช่รับงานส่งอาหารเหรอหรือส่งอะไร
ผมส่งพวกไอ
นั่นแหละก็พาเขาไปด้วยเนี่ยพาเขาไปช่วยถือของนี่ไง
ซุกี้ เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวช่วยถือ
คุณตำรวจครับคุณตำรวจ
อะไรฟ้องอะไรตำรวจ
ถ้าคุณไม่ลงผมก็จะไปสอนอนะครับคุณโดนจับนะคุณตำรวจครับ
เรื่องอะไรล่ะ
ตำรวจครับตำรวจครับเขาไม่ยอมลงครับ
ลงอะไรล่ะก็ใช้บริการ
อ้าว
เราไปต้องไปส่งเขาไหมล่ะเขา
จะใช้บริการดิ
แล้วไม่เขา
บริการหรือเปล่า
ไม่ครับเพราะว่าผมต้องไปรับลูกค้าก่อนผมบอกให้เขารอก่อนครับ
เอ้าผมก็เป็นลูกค้าเนี่ย
รถเขาอยู่ข้างหน้าทั้งสองคันเนี่ยครับเขาไม่ลงนะครับเขาปั่นป่วนผมด้วย
อันนี้เราต้องคุยกับเขาอะเพราะว่าเขาไม่ได้ตีเราลงจากรถน่ะ
ไม่ตียังไงครับคุณตำรวจไม่เห็นเขาที่ผมลงจากรถ
ไม่เอาจะขึ้นคันเนี้ย บ่นอะไรล่ะ
นายลงก่อนได้ไหม
ทำอะไรอ่ะผมทำอะไรคุณน่ะ
ผมกลัว
อยากไปไหนถามเขาสิ
กลัวอะไรผมทำอะไรคุณน่ะ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจสองคนหลังช่วยผมด้วยได้ไหมครับ ฮัลโหลครับ
ผมยังไม่ทำอะไรคุณเลย
ฮัลโหลครับ
เกิดมาไหมอ่ะ
ไปสิ
ไม่ได้ให้ไปส่งที่ไหนหรือเปล่าครับ
มีอะไรอ่ะ
แล้วไปส่งที่ไหนหรือเปล่าครับ
ไม่ครับเขามีรถของเขานี่ไงครับรถคันรถแท็กของคุณน่ะ
รถไหน ใครใครก็ไม่รู้
โอ้
ไม่คุณ Taxi ก็ถามเขาเดี๋ยวว่าเขาจะไปไหนแล้วคุณก็ไปส่งเขา
ไปแล้วส่งผมหน่อย
แล้ว มึงจะไปไหน
ไปที่ชอบที่ชอบไป
โอ้โหนี่คุยลูกค้าเรียกมึงเลยเหรอมึง
นั่น
หล่อมาก
เออ
จะไปไหน
ไหมครับพอ
ให้เขาดักเลงเลยวะแม่ง
แล้วคุณจะไปไหนล่ะผมถามคุณดีๆแล้วคุณชอบ
คุณไปไหนผมก็ไปนั่นแหละครับ
แต่เขาเป็นทรงไทยตาทรงหมกเหมือนหล่อ
ได้
<laughs>
ไอ้เหี้ยพวกนี้อยากโดนกู ผมไปปั๊มน้ำมันอ่ะคุณจะไปกับผมไหมล่ะครับ
ไปไปไปเอาแบบเบิ่มเบิ่มแหละ แบบบึ้มบึ้มบึ้มแหละ
โลครับผมรอพี่พดแป๊บหนึ่งนะครับพี่ชายทั้งสองครับรถทั้งสองรอแป๊บนะครับผมลืมพี่ผม
เอาแบบเบิ่ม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 
แล้วมึงถ้ามึงรู้ว่าพี่ชายผมถ้าคนรู้ว่าพี่ชายผมเป็นใครกูจะไม่กล้าขึ้นรถกับผมแบบนี้
ทำไมอ่ะ ใช้มือใครอ่ะ
พี่ชายครับ
ไอ้ตอสมันโดนอะไรมาอุ้ย
เขารังแกผมเขาบอกว่ากูจะพามึงไปอยู่ที่ชงที่ชอบเขาพูดอย่างเงี้ย
<laughs> ยังไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นเลยบอกว่า
นี่จานพิงเหรอ
เราอุ้มอยู่เคสหนึ่งนะพี่
ไปไหนไปด้วยไง
แล้วรถนายก็มีรถแท็กแล้วนายก็ลงไปสิครับ
จะไป Taxi อ่ะอยากใช้บริการนะมีอะไรเปล่า ใช้บริการไม่ได้ Taxi คันเนี้ย
ได้ครับพี่เปาขึ้นมาเลยพี่
เฮ้ย นี่มัน JK เอารถคันนี้อ่ะ
เอ้า
เออสวยพี่สวย
อีกมีคน
<laughs>
กูดิยิงกูดิยิงกูดิเนี่ยยิงง่ายเลยยิงกูดิยิงกูดิยิงกูก็ได้ยิงกูดิ
พี่ยิงมา เออ ยิงดิ
ยิงดิ
โถ่เอ้ย
ยิงกุย
รังแกไม่มีคนทางสู้
เออยิงดิเอาดิอยู่นี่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 ครับอยู่นี่ยิงเลยครับ
ลงดิลงไปด้วย
ยิง ยิงครับยิงเลยครับ
ครับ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 
ทำกันอย่างนี้เกินรู้ว่าผมไม่มีทางสู้ ทำกับผม ทำกับประชาชนแท็กซี่แบบนี้เหรอครับเอานายก็ลงไปดิผมจะไปรับคน
ยิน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  เดี๋ยวขึ้นด้วย เอาตายตายแล้วกูตาย
โทษครับ
ไอ้ตอดไอ้ตอด
โทษครับ
แม่งเอ้ย
โทษครับพี่ผมจะไปแล้วพี่ลงไปก่อนได้ไหมครับ
เอา ไปแล้วก็ไปด้วยคนไม่ได้ไง
กูว่าเอาแม่งจริงนะกูปลด Taxi ตอนไหนกูจะเอาแม่งแก๊งแรกเลยเนี่ย
ไอ้ตอดสัตว์ใจเย็นตอดไม่เอาตอดไม่เอา
แม่งผมเริ่มฉุนแล้ว
อ้าว อ้าวไอเชียนี่เต็มเต็มตากูเต็มเต็มหูเลยเอาแม่งเด้
พี่
อะ
ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่มาตรงนี้ มันเป็นดงกระถิ่นดงงูเห่าเฮ้ย
ก็
แตกหนึ่ง
กูแค่มาส่ง
เฮ้ยพี่ชาย
จะเอาแก๊งกูเหรอ
มีอะไรคุยกันสิพี่ เฮ้ยมี
มึงจะเอาแก๊งกูเหรอ ฮะ
ไม่ใจเย็นกูก็
หนึ่ง ไปพี่สวย
อาวุธกูก็ไม่มี โอ้โห ใจเย็นดิครับ
เอาของเขาพี่ผมดูเฉยๆว่าเขามีอะไรบ้าง
ใจครับใจเย็นดิครับไม่เอานะครับใจเย็นนะครับผม
ไม่ทำอะไรเลยแค่ใช้บริการเฉยๆเนี่ย ไม่ทันทำอะไรเขาเลย
คุณเป็น Taxi คุณพูดอย่างนี้กับคนอื่นเขาได้ไงอ่ะ
โอเคครับพี่โนผมขอโทษแทนด้วยครับพี่โน
ต้องให้รถพี่โชค
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวให้ปลด
เดี๋ยวไปดัก
Taxi ตอนนี้แล้วไหม
เออไม่เอาครับพี่ดูผมบอกว่าผมจะไปทำงานพวกพี่เขาก็มาขึ้น
เอ้า
เข้าใจเข้าใจ
รถน่ะ
ผมก็ใช้บริการเนี่ย
เข้าใจ เข้าใจ
ครับ
เออ
เข้าใจเข้าใจ
ผมบอกเดี๋ยวผมมารับพวกพี่ทีหลัง
ทำไมอ่ะจะไปด้วยเลยไม่ได้อ่ะ
ไม่เมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวออก Taxi กูจะเอาแก๊งมึงแก๊งแรกเลยไม่ใช่เหรอเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ออกเลยเอาไหมเอาไหมพี่เลี้ยง
โอ้พี่โนพี่โนผม
ไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับ
ให้ ทำได้นะ
มันหยอกมันหยอกพี่โนมันหยอกพี่โนพี่โนมันหยอกครับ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 
ไม่เอาหยอกครับพี่ชายหยอกให้เฉยครับ
เดี๋ยวรอตำรวจมาครับ ไอ้มัน ใครเขาให้กูมาส่งวะ
ขอโทษด้วยนะครับ
ไอ้บอสสมให้กูมาส่งเนี่ย พี่สมอ่ะ
ไม่มีอะไรครับหมอเมื่อกี้
เป็นเรื่องเลยเนี่ย
มาช่วยผมไม่เฉยครับ
พอ ให้ชุบไหมครับให้ชุบไหม
ขอแจ้ง ชุบสิครับ
ชุบชุบชุบครับชุบใช่ครับชุบครับชุบครับ
เลยครับ
เออ
ไม่มีอะไรครับหมอพวกพี่เขามาช่วยผมไม่เฉย
861ครับผม
ฮะฮัลโหลครับพวกเพื่อพี่ชายพอจะออกค่าพยาบาลให้ผมได้ไหมครับ
บินที่ผมแล้วหมอ
ขอบคุณครับไอพี่ก็มีน้ำใจเหมือนกันนะเนี่ย
861
ขอบคุณนะครับ
เรียกอะไร
บินครับหมอเกบินเกบิน
ขอบคุณนะครับ
ขอพี่ผมขอ DX ด้วยพี่ เอา DX ให้ผมด้วยหมอ
เจ๊เขาด้วยครับหมอกระเป๋าอะไรเดี๋ยวโอนให้แทน
เจ็ด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กับ 861
เท่าไหร่ครับรวมทั้งหมด
1,600กระเป๋าอะไรคุณ Taxi
อ่า
ตากลัวครับ
อ๋อ
กลัวกลัวกลัว
โอเคครับขอบคุณครับจากัว
พี่
ปะ ปะตอดปะ
ไปเราไปทำงานดีกว่า
ทำงานกันปะ ขอโทษ JK แล้วนะครับ
โหลดแล้วพวก ขอโทษ อ่า
ขอโทษเข้าไปตอด
JK ด้วยนะครับ
ขอโทษเข้าไป
ขอโทษครับขอโทษครับ
ปะ
พวกพี่ก็ขึ้นรถพวกพี่ไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปพี่ให้พวกพี่ให้ผมไปส่งไหนไหมครับ ครับพี่ ครับ
เอาด้วยนะเนี่ย
รอแป๊บนึงครับพี่
JK จะไปไหนครับเนี่ย
เพราะพี่ชายแป๊บนึงพี่ชายไปส่งไหนครับเนี่ย
ไปส่งไหนครับคุณ JK
ไปไหนไปด้วยครับ
โอ้โห
โอ้โหแล้วจากนี้จะทำงานกันยังไงครับเนี่ย
ครับเพราะผมจะไปทำงานกันเนี่ยครับ
ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจ้างอีกก็ได้
เขาจะไป รับคนนะครับผมเขาจะ
ครับ
รับไปไหนอ่ะ
ได้ทำ story Taxi อะครับคุณจันทร์อังคารครับผม
ครับผมพวกพี่พี่
เดี๋ยวขอ ส่งบ้านก็ได้ครับผมไปก็ได้ครับผมไปก็ได้ครับ
พวกพี่พี่
อ๋อ
ครับไปที่ชอบหรือว่าไปตรงนี้ครับพี่
ไอ้ตอสไอ้สัตว์ขอโทษด้วยครับ
รถที่พี่เขารถที่พี่เขาชอบคันนี้ผมรู้
อ๋อไอ้ตอสไอ้เหี้ย
นี่ไง
อ่า
ขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับโชคกับพิงค์ขอโทษด้วยครับ
ครับผมพี่ผมขอโทษด้วยนะพี่ ถ้าผมพูดอะไรไปไม่ถูกใจพี่ผมขอโทษด้วยแล้วกัน
ขอโทษด้วยนะครับ